แม่งกูจะนอนอยู่แล้วนะ ไอ้เรื่องแม่งแบบบอกตรงๆเหมือนจะไม่เป็นเรื่องแต่แม่งก็เป็นเรื่อง ต้องขอพูดหน่อยนะ เพชรกรุณพลเทียนสุวรรณ ออกมาตอบในกรณีที่ จ้างเด็กม สี่เป็นผู้ช่วยสส เขาตอบว่ายังไงเดี๋ยวนะเนี่ยกำลังจะนอนแล้วนะแต่ขออ่านให้ฟังก่อนเพราะมันเพิ่งโพสต์เมื่อกี้นี้นะ มันบอกว่าการตั้งผู้ช่วยสสมีระเบียบกำหนดชัดเจนแม้ตัวสสจะเซ็นรับรองแต่หากคุณสมบัติไม่ครบสภาก็จะตีตกให้สสหาคนใหม่แทน เว้นวรรคก่อนนะ อ๋อ นี่มึงกำลังจะโทษว่าสภาเนี่ย เป็นคนผิด โอเค เดี๋ยวอ่านต่อแป๊บหนึ่ง สำหรับผู้ช่วยคนนี้จบมัธยมปลายมาแล้วเป็นคนที่สนใจการเมืองโดยทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กในขณะที่คนในวัยเดียวกันยังเที่ยวเล่นแต่น้องกลับเลือกช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่สามารถได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่ที่ทำงานการเมืองเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เมื่อถึงวันที่พร้อมจะได้เป็นอีกหนึ่งแรงที่จะเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นนักการเมืองของประเทศนี้นะฮะก็หวังว่านักการเมืองมืออาชีพที่อยู่มานานแบบคุณไผ่จะมีข้อมูลเด็ดมาหักล้างกับเอกสารและหลักฐานที่น้องใช้ยื่นกับสภาไม่ใช่ปั้นข่าวขึ้นมาเพราะแค้นที่ถูกคุณไอซ์ปั่นหัวจนหัวหมุนหลายครั้งในช่วงสัปดาห์นี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน คือถ้าดูตามไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะ การตั้งเด็กคนนี้มาเป็นผู้ช่วยสสเนี่ยตั้งแต่ม สี่ ม สี่ นะครับแต่เพชรคุณเพชรเนี่ยนะแม่งเขียนว่า เด็กคนนี้เป็นคนที่สนใจการเมืองโดยทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กๆกูกูถามหน่อยนะ ตอนตั้งมันเป็นผู้ช่วยสสในม สี่ ตั้งแต่เด็กๆคือเอาถ้าให้ผมถอยไปกี่ปีอะพี่พี่เพชรการุณพลม สอง ม หนึ่ง คุณคิดว่าจะให้ประชาชนอย่างผมนี่เชื่อเหรอว่าเด็กม สอง ม หนึ่งแม่งมีทำกิจกรรมการเมืองตั้งแต่เด็กม สอง ม หนึ่ง พี่เพชรการุณพล พี่ พี่คาดหวังอะไรกับสังคมกับการที่พี่โพสต์แบบนี้ครับ คือผมพูดตรงๆไงใครเชื่อแม่งก็ ต้องแดกหญ้าพี่เพชร เอานะถอยไปตั้งแต่ต้นนะพี่เพชรนะ สอสอเพื่อนพี่ตัวดำๆที่มีหนวดจิ๋มอ่ะมันชื่ออะไร มันบอกขอเวลาสามวัน จะแถลงเรื่องนี้จะเคลียร์เรื่องนี้ แต่แม่งเพิ่งผ่านไปวันเดียว ยังไม่ถึงสองวัน อยู่ดีๆเพชรพี่เพชรการุณพลเทียนสุวรรณก็มาโพสต์เรื่องราวอะไรเขารู้เป็นต่อยหอย เออ ไปคุยกันก่อนไหม ตอนแรกผมก็บ่นแล้วนะว่า ทำไมแม่งต้องสามวันวะ กะไอเหตุผลแค่ว่ามึงเอาเหตุผลอะไรมาตั้งเด็กม สี่กินเงินเดือน หมื่นห้าพัน ซึ่งเป็นภาษีประชาชน แล้วมาบอกว่าเป็นผู้ช่วยสส คือนี่ประเทศกูแม่งแบบ ประเทศผมประเทศไทยนี่มันแย่ขนาดที่ว่า ผู้ช่วยสสผมไม่ต้องเป็นเด็กม สี่เหรอวะ คือคนเราในประเทศเราเนี่ยมันไม่มีคนการศึกษาสูงกว่านี้แล้วเหรอ ที่จะมารับเงินเดือน หมื่นห้าพัน ฮะ เราต้องการรู้ว่าเด็กคนนี้แม่งเอาอภิสิทธิ์อะไร มาได้รับเงินเดือน หมื่นห้าพัน พี่เพชรแม่งก็มาตอบแบบ ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นนะ ตอบกวนส้นตีนน่ะพี่พี่เพชรพี่เพชรกรุณพล อะถ้าพี่เพชรไม่พอใจผมพี่เพชร inbox มาเลยนะแต่พี่เพชรตอบแบบนี้ผมพูดได้เลยว่ากวนตีน พี่เพชรหนึ่งเลยพี่เพชรโยนให้สภา บอกว่าเหมือนกับว่ากูเนี่ยให้สภาตัดสินใจแล้วแล้วสภาไม่ตีกลับมาอ้าวกูผิดอะไรสองมาอ้างข้างๆกูว่าเด็กคนนี้มีความสนใจการเมืองตั้งแต่เด็ก มึงเอาบรรทัดฐานอะไรมาวัด ว่าเด็กคนนี้แม่งมีความสนใจการเมืองแล้วมันมีประโยชน์ กับ การช่วยสส เพราะอย่าลืมนะครับ วัตถุประสงค์ของการที่มีงบประมาณให้จ้างผู้ช่วยสสคือ ต้องช่วยสสทำงานเพื่อพัฒนาประเทศแก้ไขปัญหาให้ประเทศ ไอสัตว์ไม่ใช่คนเอาคนที่สนใจการเมืองมา คนสนใจการเมืองแม่งอาจจะสนใจแบบโง่ๆก็ได้ นะถือว่าการตอบของเพชรการุณพลแบบนี้นะครับ เป็นการตอบแบบไม่เห็นหัวประชาชน แม่งเป็นการตอบแบบที่ กูอยากจะทำอะไรก็ทำ เพราะคุณ ไปลองอ่านดูที่เขาตอบในบ้านฟ้าเขาแล้วกันผมอ่านให้ฟังแล้ว มันมีสองขยักที่เรารู้สึกได้เลยก็คือว่าเขาบอกว่าสภาจะตีตก ให้สสหาคนใหม่แทนก็ได้ แม่งโยนความผิด สองมันบอกว่า หวังว่านักการเมืองมืออาชีพที่อยู่มานานอย่างคุณไผ่จะมีข้อมูลเด็ดมาหักล้างกับเอกสารหลักฐานที่น้องใช้ยื่นกับสภา อ่าเป็นไงครับ บางครั้งนะ ถ้าเราแม่งมาอิงกับเรื่องของ หลักฐานบ้าๆบอๆนู่นนี่นั่นตามหลักเกณฑ์อะไรก็ตามแต่ แต่ความเป็นจริงมันมองมันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือว่าการที่คุณตั้งเด็กม สี่ มากินเงินเดือน หมื่นห้าพัน ซึ่งเป็นภาษีประชาชนแล้วบอกเป็นผู้ช่วยสส แล้วผมบอกแล้วว่าวัตถุประสงค์ของผู้ช่วยสสคือช่วยสสทำงานพัฒนาประเทศ ช่วยสสทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาประเทศ ไอสัตว์มาตอบอย่างนี้ เป็นเด็กที่สนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็กบาบาบา ไม่รู้นะฮะทุกคนมีสมองผมก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าใครพวกคุณก็มาลองคิดเอาเองว่าพรรคแบบนี้แม่งควรจะยังอยู่ในประเทศไทยต่อไปไหม
ไอซ์รักชนก สสบางบอน มาชวนคนไทยล้างบางประเทศนี้ อยากจะฝากอะไรไปถึงมึงนะไอซ์ มึงควรจะล้างตัวมึงก่อน ล้างที่ใจมึงอะ ทำยังไงก็ได้ใจมึงที่มันไม่โสโครกอะ พูดเรื่องจริงๆบ้าง นะ ทำให้เห็นหน่อย ไม่ใช่สักแต่พูดไม่มีหลักฐานพูดไปเรื่อย คนที่เขาไม่พูดเยอะอย่างเช่นหมอวรงค์น่ะนั่นแหละคนพูดไม่เยอะแต่ทำเยอะกว่าพูด แต่มึงอ่ะพูดเยอะแต่ไม่เคยทำ ดีแต่พูด มึงไม่ต้องไปล้างใครล้างที่ใจมึงอ่ะ ล้างให้สะอาด ก่อนที่จะไปชวนคนโน้นคนนี้เขาทำโน่นทำนี่ทำนั่นล้างโน่นล้างนี่ล้างนั่น ใจมึงมันโสโครก ใจมึงมันมีแต่อคติ ใจมึงมันต่ำตม มึงลองปรับที่ mindset มึงดูปรับที่ใจมึงดู คนที่กล้าพูดแล้วก็พูดเรื่องจริงอ่ะ อันนั้นน่ะดีแล้วก็กล้าทำด้วยนะ หอบหลักฐานไปแจ้งความจับมันซะไอ้พวกชั่วๆพวกนั้นที่มึงกล่าวหาว่ามันชั่ว แต่ที่ผ่านมาจนถึงวันเนี้ย การกระทำของมึงอ่ะที่โดนอ่ะ คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี้ย มึงโพสอะไรอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะพวกกูเซฟไว้หมดแต่มันเอามาโพสต่อไม่ได้มันทำซ้ำไม่ได้มันผิดกฎหมาย อคติที่อยู่ในใจมึงอ่ะ นั่นคือความโสโครก มึงไม่ต้องไปชวนคนนู้นคนนี้ก็มาล้างประเทศหรอกล้างที่ตัวมึงก่อนล้างที่ใจมึงก่อน ถ้ามึงล้างใจมึงสะอาดเมื่อไหร่มึงค่อยไปล้างประเทศแต่นี่ใจมึงอ่ะสกปรก ไม่ต้องไปคิดล้างประเทศหรอก ไปล้างพรรคมึงก่อน ล้างพรรคมึงให้สะอาด เอาให้ใสกริบ แล้วค่อยออกมาชี้นำสังคมค่อยออกมาชี้หน้ามาตราหน้าคนอื่นว่าไอ้นี่โกงไอ้นั่นเลวไอ้นั่นชั่ว แต่ไอ้คำว่าไอ้นั่นเลวไอ้นั่นชั่วไอ้นี่เลว เข้าตัวมึงแล้วก็เข้าพรรคมึงหมด เนี่ยคือสันดานของพวกมึง